ใช่ตอนนี้เธอไปเจอคนอื่นแล้ว
เฮ้ย
มีอะไรอยากบอกเว้ยนอกจากโชคดี
ไม่ได้เหรอวะ
ฉันมันคนไม่เอาไหนที่ใจของเธอนั้นไม่ต้องการ ติดอยู่ในนี้ทานที่ทรมาน
ถามจริง
มีเธอไอ้ห่วยก็คงเป็นฉัน ที่ไม่เคยดีสำหรับเธอ ในตอนที่เธอเจอไปฉันลังตัวเธอไว้ยังไม่ได้เลยฉันมันคนไม่เอาไหนที่ใจของเธอนั้นไม่ต้องการ ติดอยู่ในนี้ทานที่ทรมานเพราะไม่มีเธอไอ้ห่วยก็คงเป็นฉัน ที่ไม่เคยดีสำหรับเธอ ในตอนที่เธอเจอไปฉันลังตัวเธอไว้ยังไม่ได้เลย
อืม วันนี้ทำอะไรก็ดีด้วย ช่วงนี้ มากระดวงปะดิ เฮ้ย เอาผมอะไรอ่ะ เช็ดผมแบบ อืม เฮ้ยเพลงนี้น่าจะดีครับทุกคน ชื่อเพลง Dance with Me เต้นกับผม
<laughs> ไม่ก็คือแบบสนับสนุนลูกไม่ได้เหรอแค่แบบ20-30เหรียญเนี่ยคือแบบเล็กน้อยอ่ะ
อ้วนที่อ้วนจะขอซื้ออ่ะยังบอกว่าไม่มีอ่ะ จริงคือแบบคือเหรียญแพทนี่คือแบบอยากเก็บเอาไว้แบบเผื่อวันหนึ่งไอ้เคียไม้พูกูหายมาแบบเนี้ยแบบขึ้นได้เลยอ่ะ
<laughs> ไม่ก็แบบสนับสนุนลูกสัก 20-30เหรียญได้ไหม
อ่า ได้ ให้20
อืม กระเป๋า657ครับ
เสี่ยวดีครับ ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
ครับ นี่หรือเปล่าเนี่ยที่บอกป้าใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมคนนี้ใช่ไหม
ยังไม่หมดเหรอครับเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
อ่ะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ยคนนี้ใช่ไหมที่เขาโกงที่เขาโกงเงินหนูใช่ไหม
ครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอครับ
ไม่น่าใช่ครับ เหลือกี่ลูกครับเนี่ย
เหลือ60,000ครับ60,000กว่า
ไม่มีเวลาเปิดจริงๆสินะ
ๆได้ไม่โผล่จริงๆไม่เวลาเลยนี่คือผม
เออ
นี่คือแบบผมว่างแล้วผมต้องได้มาเปิดแล้วเนี่ย
เหตุการณ์บึ้มอ่ะ
โอ้โห
เหตุการณ์บึ้ม มีแผนเยอะเลยเนี่ยครับได้ข่าว
ไม่รู้เหมือนกันคือผมเข้ามาวันนี้ผมยังงงๆอยู่เลย เข้ามาอ้าทำไมเวดลี่มันจ้องแปลกๆว่า สักพักดาร์คแคทมาแล้ว เรียบร้อย
เออเลยไม่พอตำรวจต่อด้วย
ยายตำรวจต่อด้วย
พรุ่งนี้จะน่าจะโดนประกาศจับแล้วน่าจะเริ่มพรุ่งนี้
อ๋อ เนี่ยผมเหลืออีก160นาทีเนี่ย เหมือนมันจะบั๊กตอนแรกว่าผมอยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะแม่งผมตมกลับมาโอ้โห175
เนี่ยครับผู้ชายมีเวลาก็ดีแบบนี้นะครับ
<laughs> ถูกครับถูก
ขอให้ไปหมดเร็วครับสู้ๆพี่
ครับ
ป้ากระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋า894ครับ
60,000ลูก ไอสัตว์ เปิดยังไงให้พอวะนะ อ่าจริงแหละ
จะไปไหนต่อเนี่ย
โอเวอร์ไม่เวลา
ไม่รู้อ่ะ
โอเวอร์ไม่มีเวลาเลย อืมแล้ว
ยังไงครับเนี่ยสองคนเนี้ยยังไงครับเนี่ย
ไป <laughs> ไปทำอะไรต่อครับได้ถามก่อน
ยังไงครับเนี่ย <laughs> เฮ้ยเขาเรียก
โอ้
เอา
ทำงานเยอะไงฝุ่นเข้าแก้ม
<laughs>
โหเกินไปป้าดูเขาดิ
อ้าว ก็ฝุ่นเข้าแก้มไงฮะทำงานเยอะไงคนขยันนะ เอ๊ะ
อ้าวไปทำอะไรครับเนี่ย
แล้วนี่ไม่แบบว่าไม่ให้พวก คนในโอเวอร์ช่วยเปิด step หนึ่งนะครับ
สเต็ป ก็โอ้เกรงใจครับเผื่อเขาอยากทำอะไร
โอ้โห
น่าจะเปิดยาวละผมว่า
ใช่ใช่
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะไอ้ใครพูดอะไรอ่ะอะไรละ
ว่าไงโอกิ
ไม่
อะไร
เจอคนเนี้ยบ่อยมากเลยติดเหมือน
ใช่ใช่ใช่
พี่เอาจริงนะเหมือนตัวติดกันน่ะไปเออแต่ก่อนนี่มีทิวมีเกียวนะเดี๋ยวนี้มีทิวมี่พี่โทอ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ไหวอ่ะ
เจออ่ะ ใช ใช่ มีเกี๊ยวมีโทมีเกี๊ยวอ่ะตอนเนี้ย
เกินไปครับ
เฮ้ยผมแอบเห็นนะ i8 อะบอกมันเป็นสีชมพูแล้วนะ
อ๋อภายในครับในแต่ขอบขอบภายใน
เออ
พี่
นิดหน่อย
เชื่อป่ะในแก๊งนี่น้องเข้าไปนี่โดนทุกวันอ่ะ
อ๋อ จริงเหรอ
ใช่ใช่
ก็บอกแล้วน้องปกติ ลูก
รู้ไหม
คือพ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้นแหละน้องปกติ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกแบบเกี๊ยวไอแปดอ่ะไม่ไหวแล้ว
เกิน
นี่เกียว i8 ว่ะ
เกิน
เกี๊ยวบีเอ็มอ่ะกับเกี๊ยวบีเอ็มอ่ะไม่
เอ้ย
เอ้ย
ไหวเลยนะ
เอ้ย ไม่อะตอนนี้เอ็มพูดมันพูดไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะมันรู้เยอะไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเองเอาไปพูด
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เอ้ยไม่มี
เกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่หมายถึงว่าไอเดี๋ยวไอโอกิเนี่ยมันเอาไปพูดในแก๊งแล้วเดี๋ยว
อ๋อถูกก็ถูก
อ๋อเดี๋ยวผมเดินออกไปไกล
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปแซว
ให้ครับ
เดี๋ยวผมแบบ
ชาเดี๋ยวไปแซว
เดี๋ยวแบบไม่เดี๋ยวแบบ
เอ้ยพวกนี้ชอบติดแซวนะ
น่าเออไม่ต้องติดแซวไม่ไหวว่ะ
ไม่นี่ไม่เคยแซวเลยนี่ไม่เคยแซวเลย
หือไม่แซวเลยเมื่อกี้หือเลยอะ
ไม่เอามันก็จริงไหมล่ะครับพี่โทนี่
ก็เถียงไม่ได้ครับก็คือเถียงไม่ได้แหละครับ
<laughs>
แม่งแซวเสียเลย
พี่โทนี่รับ copper ป่ะพี่ เยอะเหมือนกันปะ
copper อะไรครับเหรียญเหรอ
ไม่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 ไอ copper ที่เราเป็นแท่งนะพี่ใช่ครับ
ถ้าแท่งเหรอ ปล่อยเท่าไหร่อ่ะ
อื้อหือเหล็กยังกดกัน30แตะกอนอ่ะ อ่ะ
เออ
แล้วแต่พี่อ่ะ
เออ โหแล้วแต่
หกสิบก็ได้60ก็ได้
เอานะเดี๋ยวถามน้องให้ดีกว่าตอนนี้เงินไม่ได้อยู่กับผม
ได้ครับ
ได้ครับ เพราะเดี๋ยวถ้าสมมติถ้าจะเอาเดี๋ยวให้เกียวบอกไปโอเคไหม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ได้ครับ
ครับ
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะ
เอาเหรอครับ
ทำอะไรอยู่น้อง
หลอมซันเฟอร์อยู่ครับพี่
หลอมซันเฟอร์
ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ซันเฟอร์ใครซันเฟอร์เราเหรอ
อ่ะ
ใช่ใช่ของเราด้วยของแก๊งด้วย
ต้องหาเราเพิ่มปะ
เน่องพี่เยอะผมไปขุดก็ได้เยอะแล้วพี่
อ้าวก็คือตอนนี้แล้วตอนนี้ควรรับอะไร
นับทองพี่
เฮ้ยมันรู้ได้ไงก่อน
ใช่ไหม
ทองไม่มีแต่ผมมีเศษเนี่ย
มันรู้ได้ไง
อะไรนะ
มันรู้ได้ไงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน
ทองพี่ทอง
ห้องเหรอโอเคได้
ะเดี๋ยวนะมันรู้ได้ไงก่อน
ใช่ครับทองหายาก
ได้น้อง
ไม่รู้ก็เขาบอกว่า
พี่แม่ง โอ้ย
เขาก็บอกว่าหมอผมสีแดงๆนี่ก็เลยถามว่าอ้าวที่เป็นลูกพี่โต้งอะนะที่ชื่อรูบี้หรือเปล่า
อ้าวรู้ได้ไงวะ
เขาก็บอกว่าไม่รู้แต่เขาบอกว่า
เออถูกคนนั้นแหละ
ไม่เกลยังรู้จักไง
รูปี้นี่ใครวะ
เออคนนั้นแหละ
แต่เขามาบอกเกลว่า
จะเป็นปะวะ
ไอ หมอหัวแดงๆอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันรู้ได้ยังไงนะไอ้นั่นน่ะรู้ได้ยังไงนะ
ใช่ใช่หรือเปล่าเอ้าก็นึกว่าคุยกัน
ใช่ใช่
เอ้าทำไมถึงชอบอ่ะ
ไม่คุย อะไรนะ
ทำไม ทำไมถึงชอบเล่าให้ฟังหน่อย
มันยาวว่ะมันยาวจริงๆเนี่ยไอโอกิมันเข้ามาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันเอาไปบอกคนอื่นไม่ได้
โอ้โหพี่ผมเอาของผมขอโทษครับ
อ๋อโอเคโอเคน้อง
โอเคงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ครับ
เอ้ยเอาของเขาไปใช้ตู้ดิน้องใช้ตู้ในนี้ทำไมอ่ะ
ผมโดนปล้นนะดิตรงนู้นอ่ะเขาแทงกันไม่หยุดเลย
โอ้ โห
ผมเอ้ยอย่าบอกใครนะผมแอบทำหลายทีแล้วแต่โดนด่า
โอ้โห
เองไม่ต้องหรอกเนี่ยข้างๆเองเขาก็ทำน่ะน่ะน่ะ
เออ
ใช่เหรอ
เนี่ยคนเสื้อขาวอ่ะบ่อย
เดี๋ยวผมเอาของมาเก็บ
เอานี่ไงเหมือน
อ่าอ่า
ไม่คือ
กันเลย
เอานี่ไง
ของกาชามาเก็บของกาชามา
ไม่ต่างกันเลย
ชัดชัด
เก็บ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลยชัด
ไม่ต่าง
ชัด
เลย
ของกา
กันเลย
เลยชัดเลยชัดเลย
ชามาเก็บครับ ไม่ได้ใช้
เบอร์
ไม่อยากจะใช้แต่ต้องปิด GoPro ดิเดี๋ยวโดนด่า
เออถูก
ต้องลง
เอาพี่โกโปรอยู่น้องตอนเนี้ย
GoPro มาใช้ก่อน ใช่เหมือนผมว่าผมก็ GoPro อยู่ครับเช่นกันไม่ค่อยได้ใช้อะไรครับแต่ GoPro ครับ รูบี้นี่
แล้วไหนแบบว่าอะไรมีอะไรจะให้เขา ไม่บอก
โอ้
ดอกไม้ชัวร์
นี่
ไม่มีตังค์ซื้อครับตังค์หมด
โอ้โห ก็อยากจะเชื่อ
ได้อะไรนะครับ
เลข657ค่ะถ้าเหรียญแพทยังไม่เอานะเกียวยังไม่มีตังค์
ไมาอันนี้ไปแบบว่ามีคนให้มาครับ
อื้อหือ ฉ่ำเกี่ยวเอาตรงๆนะตีวันนี้เลยป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
โหไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้น
<laughs> เอาเหรอ
อ่าก็เดี๋ยวรับไปเรื่อยก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีค่อยเคลียร์ ตอนนี้ขายมากี่เหรียญอะ ครับซันว่าไป เอาครับ
พี่อยู่ไหนครับผมจะเอาเหรียญแพทไปให้
พี่อยู่ที่เปิดกาชา
โอเคเดี๋ยวผม
เอาพี่โดนี้
อ่า
ไปครับ
ไหนไหนอาจบอกว่ารอพี่เข้ามาพี่ได้คุยกันกับน้องพี่ยัง
คุยแล้วครับคุยแล้วคุยแล้ว
เห็นเขาบอกอะไรสูตรของพี่อะไรเขาไม่รู้ อ้าวใครโทรมาวะน่ะ เฮ้ยมัน cancel บุหรี่ยังไงอะเอ้า อืม
น่ากดปกติเลยครับใช่
สไลด์สไลด์ออกแม่งเลย
สูบบุหรี่ยังไงให้เครียดเท่าเดิมครับ
โหล
กว่าจะสูบเสร็จความเครียดกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
ไม่ใช่ ความเครียดกลับมาเหมือนเดิม
<laughs>
ไม่น่าสูบเท่าไหร่บุหรี่ เดี๋ยวมาผมไปคลายเครียดก่อนครับ
ครับเจอกันครับ
ไม่
ครับ
พี่ไม่ต้องไปโรงพยาบาลพี่มาอยู่นี่เร็ว
หลุดน้องพี่ เราจะกินเลย โทรถามป้าก่อน ฮัลโหลป้า
ว่าไงลูกพ่อว่าไงลูกพ่อ
คนชื่อรูบี้นี่ลูกป้าปะ
รู้จักอ่ะรู้จักเป็นหลานอ่ะประมาณนั้นอ่ะ
อ๋อหลาน
ที่เป็นหมอใช่ไหม
เป็นหมอใช่เป็นหมอ เป็นหลานใช่ไหมเปล่าไม่มีอะไรครับ
เออทำไม เออมา โอเค
แค่ถามเฉยครับ เป็นกูนะ ไอ้ทรายมันเข้าไม่ได้เลยอะเชื่อผมปะ
Sound resumed.
Microphone activated.
ว่าไงพี่
เข้าได้ปะ
ไม่ได้
เฮียแต่พี่เข้าได้วะน้อง
เป็นปะ ก่อน
พี่เข้าได้น้อง
ที่เขาได้
เออ
เข้าได้ยังไงวะ
ฮะ
ที่เข้าได้ยังไงอะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่เข้าได้ไง จะรู้ไหมเนี่ย
ผมเห็นคนเนี่ยพี่ไม่มี74คนเนี่ยมันขึ้น74ทับ670
ไม่467เนาะ
อ๋อ467เหรอ
เปิดกาชารอดีกว่าวะเชื่อ
โอ้แม่งเลข9ที่เลขค้างเลข9อีกแล้วไอ้เหี้ย เหลือว่ายึดมี่ คอมก็เป็นเหี้ยไม่รู้
เฮ้ยน้องไม่เอานะ ไอ้ทรายแต่เดี๋ยวพี่อยู่ที่นี่ต่อนะน้องอีก6
ทุบคอมซื้อใหม่แม่ง
เดือนสัญญาต่อแล้ว
อ้าวสรุปพี่อยู่ต่ออีก6 เดือนเหรอ
ใช่ที่เนี่ยเพราะมึงก็ไม่ได้อยู่กับพี่อยู่แล้วนี่
อะไรนะ
มึงก็ไม่ได้อยู่กับพี่อยู่แล้วนี่แล้วห้องนี้มันก็ชินอยู่แล้วนี่ถูกปะล่ะห้องนี้มันกว้างอ่ะ
หมายถึงผมก็ไปอยู่กับพี่อยู่แล้วเหรอ
ไม่มึงก็ไม่ได้อยู่กับพี่อยู่แล้วพี่ก็เลยอยู่ที่เดิมไง
เอาทำไมอะทำไมอะ
โทนี่สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ ทำอะไรครับเนี่ยใครเครียดเหรอครับ
โทนี่ครับพ วกไอของคลายเครียดที่มันเป็นพวกโคเคนอะไรเงี้ยมันไปซื้อ
ไม่อยากมี
ที่ไหนครับพี่
Sound muted.
ลองประกาศรับซื้อก็ได้นะครับน่าจะมีคนขาย
อ๋อมันตกอันละเท่าไหร่อะครับ
น่าจะอันละ100-200ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่
ครับ